ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา คงเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน สวัสดีครับ ผม CJ โก้นะครับ ในนามของ CJ พันธุ์ลูกทุ่งนะครับสำหรับเพลงที่โก้นำมาฝากวันนี้นะครับ นั่นก็คือเพลงต้องมีสักวันของก๊อตจักรพันธ์นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ต้องการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ เพียงแค่คุณเปิดใจรับเพลงลูกทุ่งเท่านั้นเอง คุณก็สามารถทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานของโก้แล้วก็ทีมงานได้ที่นี่เลยเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ